สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยวันแม่อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูเฟิร์นนะคะ มีคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่จะมาสอนเด็กๆค่ะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ หรือว่า family นั่นเองนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นสมาชิกและบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ ค่ะสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ในกรณีที่เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ครอบครัวเดี่ยว แต่บางครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อาจจะประกอบไปด้วยคุณปู่คุณย่า หรือคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ บางครอบครัวมีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ด้วยนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะไปสอนคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่มีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยคำแรกค่ะ คำแรกของเรานะคะก็คือคำว่าแม่นั่นเองนะคะ แม่ในภาษาอังกฤษนะคะ จะออกเสียงว่า mother อีกรอบนะคะ mother ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วออกเสียงพร้อมกับคุณครูค่ะ mother mother เก่งมากค่ะ เดี๋ยวไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับคำนี้นะคะก็ยังอยู่ที่คำว่าแม่เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นการเรียกแบบสั้นๆ ง่ายๆ กระชับนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกแม่ว่า mom mom หรือบางคนจะเรียก mommy อย่างนี้นะคะ เด็กๆถ้าพร้อมแล้วเรามาออกเสียงคำว่า mom พร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 mom เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะก็จะมีอยู่2คำนะคะ เป็นคำว่าพ่อ ซึ่งคำแรกก็คือ father father ออกเสียงตามนะคะ father คำต่อไปนะคะก็เป็นคำว่าพ่ออีกเช่นกันนะคะ แต่จะเรียกให้สั้นๆกระชับง่ายๆ dad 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 บางคนอาจจะเรียก daddy ได้นะคะ dad หรือว่า daddy นะคะเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่าลูกชายนะคะ ในภาษาอังกฤษลูกชายจะออกเสียงว่า son son เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราออกเสียงไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 son son แปลว่าลูกชายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไป นะคะ เป็นคำว่าลูกสาวค่ะ ลูกสาวภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงว่า daughter daughter ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วออกเสียงพร้อมกับคุณครูนะคะ 1 2 3 daughter daughter เก่งค่ะ เดี๋ยวไปดูคำต่อไปเลย คำต่อไปนะคะคือคำว่าพี่ชายนะคะ ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า brother brother พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วออกเสียงพร้อมกับคุณครูเฟิร์นเลยนะคะ brother brother อ่ะคำว่า brother เนี่ยใช้ได้2กรณีนะคะ ใช้ได้ทั้งพี่ชายและน้องชายนะคะ ต่อไปก็ไปดูกันเลยค่ะ เป็นคำว่าอะไร อ่ะมีพี่ชายมีน้องชายแล้วก็ต้องมีคำนี้ค่ะ พี่สาวน้องสาวนะคะ ในคำนี้เราจะใช้คำว่า sister sister ถ้าพร้อมแล้วออกเสียงพร้อมกับคุณครูเฟิร์นเลยนะคะ เด็กๆ 1 2 3 sister sister เก่งมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะคำสุดท้ายแล้วว่าจะเป็นคำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ สำหรับคำสุดท้ายของเรานะคะ สมาชิกคนสุดท้ายในครอบครัวนะคะ baby baby พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วออกเสียงตามนะคะ baby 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 แปลว่าเด็กทารกหรือว่าเด็กอ่อนเด็กเล็กนะคะ ถ้าใครที่มีน้องเล็กๆ คุณแม่เพิ่งคลอดน้องมาเนี่ย ในกรณีนี้ใช้คำว่า baby ได้นะคะ คำศัพท์ของเรานะคะ ครูเฟิร์นสอนหมดแล้ว มีคำว่าแม่ มีคำว่าพ่อ ลูกชาย ลูกสาว พี่ชาย พี่สาว แล้วก็ baby รวมทั้งหมด 7 คำ แต่เรายังไม่จบเท่านี้นะคะ เรามาขยับตัวยืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่า เด็กๆพร้อมแล้วเตรียมตัวลุกขึ้นมาเลยค่ะ
Daddy finger, Daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ออกกำลังกายแล้ว ได้เรียนรู้คำศัพท์ ได้โยก ได้เต้น ได้ขยับนิ้วมือ ขยับร่างกายนะคะ สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเฟิร์นหวังว่าเด็กๆ น่าจะได้ทั้งความรู้ และก็ได้ทั้งความสนุกนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบาย